สิ่งมีชีวิตทรงภูมิปัญญาต่างดาวจะมีจริงหรือไม่นั้น แม้จะยังเป็นปัญหาที่ถกเถียงกันอยู่ แต่นักวิทยาศาสตร์ส่วนใหญ่มองว่าเรื่องนี้มีความเป็นไปได้สูง จนพวกเขาพยายามคิดค้นวิธีคำนวณ หาขอบเขตของความเป็นไปได้นั้นออกมา ซึ่งล่าสุดพบว่าอาจมีเอเลี่ยนที่มีอารยธรรมอยู่ในระดับสูง พอที่จะติดต่อกับมนุษย์ต่างดาวได้อย่างน้อย สามสิบหก อารยธรรมในกาแล็กซีทางช้างเผือกของเรา ทีมผู้วิจัยเรียกหลักการการคำนวณใหม่นี้ว่าขอบเขตคอเปอร์นิคัสทางชีวดาราศาสตร์ ซึ่งหลักการนี้อ้างอิงแนวคิดแบบคอเปอร์นิคัสที่มองว่าโลกใบนี้ไม่ได้เป็นดาวเคราะห์ดวงพิเศษ หรือเป็นศูนย์กลางของจักรวาลแต่อย่างใด แต่เป็นดาวเคราะห์แบบที่หาได้ทั่วไป และสิ่งมีชีวิตทรงภูมิปัญญาแบบมนุษย์ก็น่าจะมีอยู่ในที่อื่นๆหลายแห่งอีกด้วย ผลคำนวณตามหลักการดังกล่าวยังชี้ชัดว่าอารยธรรมมนุษย์จะต้องอยู่รอดจนมีอายุเก่าแก่ถึงอย่างน้อย หนึ่งพันหกร้อย ยี่สิบ ปี จึงจะมีโอกาสสื่อสารตอบโต้สองทางกับอารยธรรมต่างดาวได้ โดยสิ่งมีชีวิตทรงภูมิปัญญาที่อยู่ใกล้โลกมากที่สุด อาจอยู่ห่างออกไปถึง หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน ปีแสง ตัวเลขดังกล่าวยังชี้สาเหตุที่ทำให้เรายังคงค้นหาอารยธรรมต่างดาวไม่พบ เนื่องจากสัญญาณวิทยุที่มนุษย์เคยส่งออกไปนั้น เป็นคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าที่เดินทางได้ช้าและมีพลังไม่สูงนัก ตัวอย่างเช่นสัญญาณวิทยุที่มนุษย์ทำกระจายเสียงครั้งแรกเมื่อปี หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบห้า หากส่งสัญญาณออกไปในห้วงอวกาศ ขณะนี้ มันจะไปได้ไกลจากโลกเพียง หนึ่งพัน ยี่สิบห้า ปีแสงเท่านั้น ในขณะที่สิ่งมีชีวิตทรงภูมิปัญญาที่อยู่ใกล้เรามากที่สุด ห่างออกไปนับหมื่นปีแสง และยังอาจมีความก้าวหน้า ทางเทคโนโลยีระดับเดียวกับเราก็เป็นได้